สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมีนนะครับ มาดูกันว่าในครึ่งปีหลังตรงนี้ของคุณนะครับ พลังงานของคุณนะครับ ดวงของคุณ การไล่การ guideline การนำทางนะครับ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากจักรวาลนะครับ เป็นอย่างไร ชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ขอดูหน่อยครับชาวลัคนาราศีมีนคนที่มาเจอคลิปนี้ พลังงานในครึ่งปีหลังของคุณนะครับ อืม ลัคนาราศีมีนนะครับ Should I stay or go ครับ มี Pricey ครับ Free will ว้าว เจตจำนงอิสระ Serve your highest purpose ครับ มันเหมือนกับว่าชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยในครึ่งปีหลัง คุณกำลังแบบ มีการตัดสินใจอะ มันมีเรื่องราวการตัดสินใจว่าจะเอายังไงดี จะเลือกทางไหนดี จะจะไปหรือไม่ไป จะทำหรือไม่ทำ สิ่งที่ไพ่กำลังบอกกับคุณเลยคือเชื่อตัวเอง ใช้ความรู้สึกของตัวคุณนะครับ ครึ่งปีหลังชาวลัคนาราศีมีนเป็นอย่างไร พลังงานของลัคนานะครับ จะมีบทบาทสำคัญมากขึ้นเมื่อคุณอายุเยอะมากขึ้น ดังนั้นคลิปนี้ไม่ว่าคุณอยู่ในราศีมีนหรือลัคนามีน คุณดูได้นะครับ ครึ่งปีหลัง มันเหมือนกับว่ามันมีอะไรบางอย่างใหม่ๆ เป็นการตัดสินใจเลือกงาน การตัดสินใจครั้งสำคัญของชีวิตเพื่อการเติบโตของคุณก็ได้นะครับ ถามว่าคิดเยอะไหม คิดเยอะแน่นอนนะครับ เนี่ยครับ เจมินายอีกละ การตัดสินใจนะครับ ขอดูอีกหนึ่งใบ ชาวลัคนาราศีมีนในครึ่งปีหลัง มันเหมือนกับว่าคุณถูกนำทางอ่ะ มันมีการออกเดินทางเกิดขึ้นมานะครับ โหลดมาสองใบ ว้าว โอเคนะครับ มี Eclipse in Taurus ครับ A Change of Heart การเปลี่ยนแปลง ไพ่การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมาถึง สี่ใบ Stand firm in the eye of storm นะครับ Scorpio Regeneration การเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าคุณกำลังตัดสินใจอยู่อะไรก็ตามในครึ่งปีหลังเนี่ย มันเป็นการตัดสินใจที่คุณต้องเลือก มากๆ เป็นการเลือกเส้นทางชีวิตที่ดีให้กับตัวคุณ และมันเป็นการเลือกตัดสินใจที่อาจจะนำพาคุณไปสู่ประสบการณ์ใหม่ๆ ประสบการณ์ที่ดีขึ้นนะครับ ก็ได้ ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ในครึ่งปีหลังสำหรับชาวลัคนาราศีมีนเลยคือ การเริ่มต้น จากที่คุณเจอครึ่งปีหลังคุณเจออะไรมาก็ตามแล้วมันกระทบจิตใจคุณมันกระทบชีวิตของคุณมันคือการทดสอบหรือมันคือการที่ทำให้คุณอะตกตะกอนชีวิตหรือเข้าใจชีวิตว่าคุณต้องการอะไรแล้ว มันอาจจะมี สิ่งที่ ทำให้คุณฉุกคิดอะว่าคุณอาจจะต้องตัดสินใจทางเดินใหม่ก็ได้ดังนั้นมันคือการเลือกนะครับการเลือกช้อยทางเดินของคุณนั่นเองซึ่งผมจะไม่เข้าไปยุ่งเนาะว่าคุณจะต้องไปหรือไม่ไปปล่อยให้คุณตัดสินใจด้วยตัวคุณเองนะครับ มันคือความรู้สึกใช้ความรู้สึกของคุณเลยนะครับในการตัดสินใจแต่ขอให้เป็นความรู้สึกที่คุณรู้สึกดีกับชีวิตของตัวคุณบางคนอาจจะเป็นการตัดสินใจเรื่องธุรกิจ นะครับเป็นการตัดสินใจเรื่องงานเป็นการตัดสินใจเรื่องลงทุนนะครับแต่แมสเสจของไพ่ที่ขึ้นมาเลยขอให้คุณ enjoy กับมันไม่ว่าการตัดสินใจของคุณสมมตินะคุณตัดสินใจไปแล้วแล้วมันไม่ได้ work อ่ะคุณไม่ต้อง โทษตัวเอง นะครับคุณไม่ต้องไม่ต้องโทษตัวเองอะไรแบบนั้นเลยนะครับมันมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นสำหรับคุณดังนั้นคุณอาจจะต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมสู่เลเวลใหม่ของชีวิตมันอาจจะเป็นงานใหม่ที่คุณอาจจะไม่เคยทำมันอาจจะเป็นประเทศใหม่ที่คุณไม่เคยไปก็ได้เพราะว่ามันเหมือนมีการเก็บกระเป๋าเดินทางดังนั้นมันมีเกณฑ์การเดินทางเกิดขึ้นมาสำหรับชาวลัคนาราศีมีนได้ด้วยนะครับในครึ่งปีหลังไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเพื่อการทำงานการเดินทางเพื่อการเติบโตการเดินทางเพื่อ อะไรก็ตาม นะครับขอให้คุณมีเขาเรียกว่า attitude หรือทัศนคติที่ดีต่อชีวิตของตัวคุณไว้นะครับมันเหมือนกับว่า time to go อ่ะมันคือช่วงเวลาของการไปต่อลุยต่อนะครับข้างหน้าแต่มันเต็มไปด้วยสิ่งดีๆนะครับ คือนะครับ ชีวิตของคุณเหมือนถูกขับเคลื่อนด้วย ด้วย ภายในของคุณอ่ะ คุณจะเรียกว่า higher self คุณจะเรียกว่าเสียงภายในหรืออะไรก็ตามแต่เหมือนคุณถูกขับเคลื่อนด้วยภายในของตัวคุณเพราะว่าอะไร ไพ่ Pisces หรือพลังงานราศีมีนขึ้นมาคือ Eclipse in Pisces เนี่ยมันคือจุดเปลี่ยนบางอย่างของคุณ Free will เจตจำนงอิสระขึ้นมา นั่นแสดงว่าคุณลิขิตชีวิตของตัวคุณเองได้ถึงแม้ว่าคุณจะมาเจอคลิปนี้เนาะแต่ถ้าคุณจะไม่เปลี่ยน ก็ได้มันคือ Free will มันคือเจตจำนงอิสระที่คุณลิขิตชีวิตของตัวคุณเองได้หรือ คุณจะเลือกหรือไม่เลือกมันขึ้นอยู่กับตัวคุณ นะครับ อืม ทั้งหมดทั้งมวลในพลังงานของไพ่เนี่ยที่ขึ้นมาเนาะที่เป็นไพ่ Oracle ตรงนี้มันเหมือนกับว่ามันมี สิ่งดีๆอ่ะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีของชีวิตรอคุณอยู่ในครึ่งปีหลัง แต่ต้องบอกว่าไม่รู้ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันคือการเดินทางเกิดขึ้นมันอาจจะเป็นเรื่องงานนะครับ การท่องเที่ยวเดินทาง ก็ได้ Believe in your good luck ความโชคดีครับ เหมือนจักรวาลมา confirm อยากให้คุณเชื่อตัวเองว่าคุณจะโชคดีในการตัดสินใจครั้งนี้ ลองดูเนาะ ถ้าคุณกำลังแบบ จะไปต่างประเทศ คุณอาจจะเตรียมเอกสารนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนะครับ คุณอาจจะมีความโชคดีบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ได้ เหมือนคุณ ถึงแม้ว่าคุณจะกำหนดชีวิตของตัวเอง ลิขิตชีวิตของตัวเอง แต่มันมีพลังงานเบื้องหลังอะไรบางอย่างที่คอย ผลักดันคุณอยู่ support คุณอยู่นะครับ Believe in your good luck คุณจะโชคดี อยู่ในพลังงานที่ดีนะครับ ขอดูอีกหนึ่งไพ่หน่อย ชาวลัคนาราศีมีนครึ่งปีหลังของคุณ โอเค ไพ่ใบนี้หล่นมา Far Away Place ครับ คุณจะได้ จากบ้าน Get ready for new horizon มันชัดเจนมากๆครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ซึ่งผมก็อยู่ในลัคนาราศีมีน ดังนั้นมันเหมือนกับว่ามันมีการเตรียมพร้อม มันมีการเตรียมตัว มันมีการเดินทางไกลเกิดขึ้นมาสำหรับคุณ Get ready for the new horizon นั่นแสดงว่า ครึ่งปีหลังเนี่ย มันมี อะไรดีๆ อะไรใหม่ๆ รอคุณอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับผมอะ มันคือบางคน วางแผนที่จะไปทำงานต่างประเทศ หรือไปเรียนต่างประเทศ หรืออาจจะไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ หรือจะ ย้าย ถิ่นฐาน ย้ายที่อยู่ ในระยะยาวสำหรับบางคน ซึ่งมันเป็นสัญญาณที่จักรวาลบอกว่าเมื่อคุณ เปลี่ยนแปลงประเทศ เปลี่ยนแปลงจังหวัด หรืออะไรต่างๆเหล่านี้ มันอาจจะนำมาซึ่งสิ่งที่ดี หรือคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมให้กับคุณก็ได้ ครึ่งปีหลังนะครับ ชาวลัคนาราศีมีน ปรับจูนครับ เปลี่ยนแปลง แก้ไข ตัดสินใจ ใช้เซนส์ของตัวเอง ใช้ความรู้สึกของตัวคุณนะครับ ในการตัดสินใจ ขอดูในเรื่องราวของการงานสำหรับชาวลัคนาราศีมีนครึ่งปีหลังหน่อย King of Coins ครับ มาเลยนะครับ เรื่องงานเนี่ยได้จับเงินก้อนโต ได้จับเงินนะครับ ธุรกิจที่คุณทำ บางคนเป็นเจ้าของกิจการ บางคนเป็นฟรีแลนซ์ทำงานของตัวเองนะครับ หรือบางคนอาจจะมีข่าวดีในเรื่องราวของการขึ้นตำแหน่งไปอยู่ตำแหน่งนะครับ ที่สูงก็ได้ ในไพ่ใบนี้คือคุณมองการลงทุน นะครับ หรือมองหาการลงทุนใหม่ๆก็ได้ ในไพ่ใบนี้เนี่ย King of Coins นั่นแสดงว่า คุณเติบโตขึ้น ในครึ่งปีหลังเนี่ยมันเป็นได้ทั้งการเติบโตทั้งในเชิงของมุมมองทางการเงิน การเติบโตในเรื่องราวของฐานะ ทางการเงิน ฐานะทางอาชีพ ก็ได้นะครับ การงานของคุณนะครับ Two of Cups คุณจะได้เจองานที่มันเป็นไลฟ์สไตล์ของตัวเองมากขึ้น ที่ชอบมากขึ้น ที่ใช่มากขึ้นนะครับ Four of Cups ครับ งานที่อะไรที่มันไม่ใช่ ที่มันรู้สึกไม่ดีเนี่ย คือด้วยความที่ชาวลัคนาราศีมีนเนาะ คุณคือชาวธาตุน้ำนะครับ ดังนั้นพลังงานของธาตุน้ำคือ คุณจะทำงานที่ ชอบที่รักอะ และมันจะได้รับสิ่งดีๆมา แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณยึดติดอยู่ กับ งานที่ คุณมีความรู้สึกที่แบบมันเหนื่อย มันทุกข์ มันท้อ มันล้า หรืออะไรก็ตามเนี่ย อาจจะต้องเปลี่ยนมันนะครับ เพราะว่าอย่าให้พลังงานตรงเนี้ยมา มาลดพลังงานบวกในตัวคุณ ครึ่งปีหลังในเรื่องราวของการงานของคุณเป็นอย่างไร อืม Seven of Swords คือการผลักดันตัวเอง มี Knight of Coins นะครับ อัศวินเหรียญขึ้นมาด้วย ในการงานของคุณเนี่ย มันคือการวางแผนในระยะยาวก็ได้ ครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับ มันเหมือนกับว่างานของคุณเนี่ย คุณเห็นช่องทางแหละ คุณเห็นช่องทางการเติบโต คุณเห็นช่องทางรายได้ที่มากขึ้น หรือคุณกำลังเดินทางพาตัวคุณไปสู่งานที่มันมีรายได้มากขึ้น ที่มันให้เม็ดเงินมากขึ้น ที่มันให้ผลตอบแทนมากขึ้น ดังนั้นเนี่ย Four of Cups มาเหมือนกับว่าคุณอาจจะต้อง ตัดสินใจนะครับ ทิ้งงานบางสิ่งบางอย่างของคุณไปแล้วไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ก็ได้ หรือคุณไม่ได้เปลี่ยนแปลงงานแต่ปรับเปลี่ยนที่อารมณ์ ปรับเปลี่ยนที่ความคิดเกี่ยวกับตัวคุณต่องานงานนั้นของคุณให้มันเป็นบวกมากขึ้น แล้วมันอาจจะส่งผลดีต่อตัวคุณมากขึ้นก็ได้นะครับ มันคือ Knight of Coins เนี่ยมันเหมือนกับว่า คุณกำลังเดินทางไปสู่ อาชีพ การเติบโต การเงินที่ดีขึ้น ในเรื่องราวของการงาน ดังนั้นคีย์สำคัญเลยของการงานคือการผลักดันตัวเอง การ กระตุ้นตัวเอง แล้วก็พลังงานของความรักในสิ่งที่คุณทำ นะครับ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีมีนครับเป็นอย่างไร Temperance ครับ การปรับเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลง ความสัมพันธ์ Five of Cups King of Swords Nine of Cups ครับ แล้วก็ Nine of Coins ถ้าคนที่เพิ่งอกหักผิดหวังเรื่องราวของความรักมา แมสเสจสำคัญสำหรับคุณเลยคือ self love ในตัวเองเยอะๆครับ ถ้าคุณเพิ่งอกหักมาหรือผิดหวังเรื่องราวของความรักมา เฮ้ย ทำไมแบบฉันรักเขา เขาไม่รักฉัน ทำไมฉันไม่ ไม่สมหวังในเรื่องราวของความรัก กลับมารักตัวเองครับ เพราะว่า Nine of Cups กับ Nine of Coins เนี่ยคือคุณมีดีกว่าที่คุณคิด มันมีอะไรดีๆเยอะแยะมากมายให้คุณรอคุณอยู่นะครับ ถ้าคนที่มันไม่ใช่ยังไงมันก็ไม่ใช่ คุณทำทุกวิถีทางยังไงก็ไม่ใช่ แต่ถ้าคนที่ใช่ครับ ยังไงเขาก็กลับมา มันคือพลังงานของการดึงดูดกัน ดังนั้นเนี่ย คุณต้องตัดสินใจดีๆว่า คุณต้องตัดสินใจอะ ผมรู้สึกว่าคุณต้องตัดสินใจที่จะรักตัวเอง เลือกตัวเองมาอันดับหนึ่งก่อน ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องความรักเนาะ หรือ การขาดการเห็นคุณค่าในตัวเองเกี่ยวกับความรักนะครับ คุณมีงาน คุณมีเงิน คุณมีคุณภาพชีวิตที่ดี นั่นคือความโชคดีของคุณนะครับ บางครั้งเนี่ยการที่เราเจอความสัมพันธ์แย่ๆครับ มันอาจจะมาเพราะว่า เรานี่แหละไม่ได้รักตัวเองมากพอ เราลดคุณค่าของตัวเองลงเพื่อต้องการให้คนอื่นยอมรับเรา แต่แล้วเรายังไม่ได้ยอมรับตัวเองเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ และในความรักความสัมพันธ์ผมรู้สึกว่า มันก็คือสิ่งที่ต้องตัดสินใจอะ เนี่ย time to go เนี่ย เส้นทางหรือการเปลี่ยนแปลง ต้องบอกว่า ห้าสิบห้าสิบ นะ สำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้ คุณเพิ่งอกหักหรือ separate เส้นทางความรักมานะครับ แยกจากกันมา ผมแค่อยากจะบอกว่านั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดอะ คุณอาจจะมองว่าเป็นความโชคร้ายเลยก็ตาม แต่ผมรู้สึกว่าพลังงานของไพ่ที่ขึ้นมา การที่เราต้องทิ้งบางสิ่งบางอย่าง หรือออกจากบางอย่างที่ทำให้เราเป็นทุกข์อะ นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดที่จักรวาลเข้ามาช่วยเหลือเราหรือเข้ามาแทรกแซงอะครับ ให้เราอะได้ได้ตื่นรู้ได้ตระหนักรู้ว่า เออ เรา เรามีสิ่งดีๆนะ เรา เรามีคุณค่าในตัวเองอะไรแบบเนี้ยนะครับ ในออฟสอดคุณแค่ต้องตัดสินใจอะครับว่าคุณจะ ปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความทุกข์ในความสัมพันธ์แบบนี้ หรือ ฉันจะไปหลั่นล้ากับชีวิต ฉันจะไปแบบเนี้ย เมื่อคุณเลือกได้อะครับ ในความสัมพันธ์เนาะ คุณเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง กฎแรงดึงดูดก็จะทำงานให้คุณเนี่ยไปดึงดูดกับสิ่งดีๆเข้ามา นั่นเองนะครับ คนโสดในช่วงนี้ผมรู้สึกว่า มันก็มีความเหงาบ้างแหละ มันก็มีความแบบเฮ้ยรู้สึก อยากมีคนคุยบ้าง อยากแบบ อาจจะไปคุยกับใครแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่ใช่อะไรแบบเนี้ยก็ได้หรือเขาอาจจะปฏิเสธมาก็ได้ไม่เป็นไรครับรักตัวเอง อืมผมรู้สึกว่าเมื่อคุณอยู่คนเดียวอะพลังงานของคุณดี กว่าการมีคู่มากๆ ลองมาดูกันต่อนะครับในเรื่องราวของการงาน ส่วนถ้าคนที่มีคู่อะครับหรืออยู่ในความสัมพันธ์หรือในครอบครัวอะไรกันเนี่ยผมรู้สึกว่าไพ่ Temperance ขึ้นมาก็คือการค่อยๆปรับค่อยๆคุยกัน เนาะ มาเจอกันตรงจุดกึ่งกลางอะไรแบบเนี้ย เข้าใจเขาเข้าใจเรานะครับ การเงินในครึ่งปีหลังของชาวลัคนาราศีมีน แปดเหรียญครับการเงินชัดเจนว่าทำเยอะได้เยอะทำน้อยได้น้อยนะครับแล้วก็เป็นการไพ่ใบนี้คือการเรียนรู้องค์ความรู้บางอย่างหรือเป็นความอดทนความมุ่งมั่นความขยันหรือความมีวินัยก็ได้นะครับวินัยในการทำธุรกิจของคุณวินัยในการ เรียนของคุณนะครับหรือวินัยหรือความเขาเรียกว่าความอดทนรอได้ไว้วางใจในผลลัพธ์ที่คุณปรารถนาว่าจักรวาลจะส่งมาให้หรือมันจะดีขึ้นอะไรแบบเนี้ย การเงิน Page of Coins ว้าวการเงิน ก็มาเลยนะครับไพ่เงินสองใบแล้วนะครับ จริงๆดูเป็นพลังงานการเงินที่ดี สี่เหรียญ ผมขอรับเลยแล้วกันนะครับพิมพ์รับมาเลยครับว่าฉันมั่งคั่งร่ำรวยนะครับฉันมีเงินเข้ามาดูเหมือนว่าการเงินของคุณน่ะ คุณจะเจอช่องทางการลงทุนก็ได้อืม อาชีพเสริม อาชีพงอกมาอีกสักอาชีพสองอาชีพสามอาชีพสี่อาชีพหรือช่องทางรายได้มากขึ้นกว่าเดิมหรือ อาชีพเดิมแต่มันมีเซอร์ไพรส์ที่ได้เงินมากขึ้น ในธุรกิจของคุณก็ได้นะครับ ทิศทางการเงินของคุณในครึ่งปีหลัง แต่ระวังความคิดเยอะความคิดมากในเรื่องราวของเงินนะครับ King of Swords ครับคุณก็ต้องบริหารการเงินดีๆคือไพ่สี่เหรียญเนี่ยมันเป็นได้ทั้ง คุณกลัวที่จะใช้เงินหรือประหยัดเงินจนเกินไปก็ได้ซึ่งในมุมมองของจิตวิญญาณหรือโลกภายในความกลัวมันคือสิ่งที่เราดึงดูดได้เหมือนกันดังนั้นคุณกลัวเงินคุณกลัวเงินหมดคุณกลัวไม่มีเงิน ถ้าความเชื่อนี้มีอยู่อะครับมันก็จะทำให้คุณดึงดูดเงินที่มันเป็นความกลัวหรือใช้เงินออกไปอะ บางทีคุณหาเงินมาเยอะมากๆแต่คุณไม่รู้ตัวว่าเออทำไมคุณใช้เงินออกไปเยอะ บางทีเนี่ยการใช้เงินออกไปอะ ลึกๆมันมาจากพื้นฐานในจิตใต้สำนึกของเราว่าเออเรามีปมบางอย่างเกี่ยวกับการเงินของครอบครัวที่ เราอาจจะเคย ฟังมานะครับว่า ต้องประหยัดเงินถึงจะจะมีเงินถึงจะรวยหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดเป็นความกลัว แต่ความกลัวมันยิ่งทำให้คุณกลัว และมันยิ่งทำให้คุณจ่ายเงินออกไปด้วยความกลัวนั่นเอง แต่ถ้าคุณจ่ายเงินด้วยความรู้สึกว่าเออ เงินมีคุณค่านะเงินคือความรักเงินคือการส่งต่อเดี๋ยวเงินก็จะกลับเข้ามามันมีกฎในธรรมชาติการให้และการรับอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยทิศทางการเงินของคุณคือมีเงินเข้ามาอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าคุณบริหารจัดการการเงินที่ดีโอเคมันไม่ได้แปลว่าคุณไม่ต้องประหยัดเงินแต่คุณบริหารจัดการการเงินให้ดีโดยไม่ใช่แบบใช้ความกลัวในการบริหารจัดการการเงินนะครับอืม ก็ต้องบอกว่าการเงินของคุณนะครับดูดีมากเลยนะครับในครึ่งปีหลังนี้ ที่สำคัญเลยคือความสงบจากภายในในเรื่องราวของการเงินด้วย ถ้าใครติดต่อเกี่ยวกับธุรกรรมการเงินหรือมีคนให้ยืมเงินหรือ มันอาจจะมีคนมาขอช่วยเหลือคุณทางการเงินก็ได้ นะครับคือผมเห็นไพ่ ตอนนั้นผมเปิดเล่นคลิป แรนดอมนี่แหละนะครับแล้วก็ได้ไพ่คิงเหรียญ บางทีมันอาจจะเป็นคนมาขอยืมเงินคุณก็ได้เพราะเขาคิดว่าคุณมีเงิน ก็ได้นะครับในลักษณะประมาณนี้ขอดูคำแนะนำเพิ่มเติมหน่อยในครึ่งปีหลัง I am accept abundance ชาวราศีมีนลัคนามีนครับมันมีความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วอ่ะเนี่ยคุณมีคุณยอมรับความอุดมสมบูรณ์ว่าคุณมีเหลือเฟือคุณมีความรักที่ดีคุณมีโอกาสที่ดีอะครับคุณได้เติบโตในสิ่งที่ดีอะไรแบบเนี้ย Abundance is a way uh, abundance is available to you when you express uh, express and accept it. Abundance can come in many forms, including love, time, finance. Claim it as your own and be willing to accept accept it when it comes ครับ แมสเสจเลยนะครับคือความอุดมสมบูรณ์อ่ะมันไม่ได้มาในรูปแบบของเงินอย่างเดียวแต่มาในรูปแบบของความรักในรูปแบบของเวลานะครับในรูปแบบของ การเงิน ดอกเบี้ยปันผลหรืออะไรทุกอย่างไม่ว่าเงินที่เข้ามาหาคุณที่โอนเข้ามาในบัญชีคุณเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ก็ตามนั่นคือสัญญาณว่าคุณคือความอุดมสมบูรณ์และการเงินไม่ได้ไม่ได้ขาดไปไหนมันคือการยืนยันจากจักรวาลว่ามันไหลเวียนหาคุณอยู่นะครับแล้วก็ความรักเวลาบางทีคุณอาจจะมีอิสรภาพทางเวลามากขึ้นก็ได้ได้ทำงานที่ชอบที่ใช่และมีอิสระนะครับก็ได้เนาะประมาณนี้เลยครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ